นะครับ
เรา
เดี๋ยวจะพาไปดูชม
ไปดูศาลากลางน้ำก่อน
ศาลากลางน้ำก่อนนะครับ
เชิญค่ะ
นี่นะครับคือเหมือนสวรรค์บนดินเลยนะครับถือว่าพี่สมบัติกับพี่หนึ่งนะครับได้
เออได้
ทำศาลาริมน้ำถือว่าออกแบบดีนะครับ
เรารับแขก เมื่อเด็ดนะแต่ก่อน
ความลึกอยู่ที่เจ็ดเมตรนะครับตัวนี้เราก็เลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ
ครับผม
มามากับข้ามน้ำ
ถ่ายใกล้ๆก็ได้
ใกล้ๆใกล้ๆซูม
เย็นๆก็อารมณ์ดีมานั่งกินกันอยู่ตรงเนี้ย วันนี้เดือนหงายหน่อยนึง
ช็อตนี้กันก็ได้ ไม่ช็อต คนนี้ครับ
ใช่ตั้งใช่ ใช่ชุดแรกแต่ก่อนไม่ตัวไม่ใหญ่ไหมมา
ค่ะ อันนี้คืออยากแนะนำมาก เพราะว่ามันเป็นพืชตระกูลถั่วที่บำรุงดิน
Wow.
มัน ตรึงไนโตรเจนลงดิน แล้วใบมันเนี่ยเวลาร่วงลงมันก็จะเป็นปุ๋ยที่ดีเลย อันนี้คือแบบ คือดีมาก ตัวเนี้ย คือมันเป็นปุ๋ยยืนต้น ใช่ ตรงนี้เป็นหินเนาะ เป็นดินเหนียว ปกติแล้วอะ พื้นที่ตรงเนี้ยจะไม่มีธาตุ อาหารเลยก็ว่าได้ มันเป็นหิน
เป็นดินด่านนะครับตอนที่
ใช่จำได้ไหมที่ตัวเองมา
จำได้ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยพี่เอาไอ้นี้ลงรอบรอบสวนเลย
แข็งแรง
เพราะว่ารากมันอ่ะ มันจะไประเบิดดิน ระเบิดดินแล้วก็ฟอก อากาศในดินให้แบบว่า ให้อย่างอื่นสวยงาม
ครับมันเพิ่มแร่ธาตุเหมือนครับผม
ใช่เพิ่มเลยค่ะ คือตัวนี้ถ้าใครถ้าถ้าถ้าใครทำโคกหนองนา แล้วมันกั้น มันกั้นดินพังด้วยเพราะว่าอ่ารากมันเนี่ยมันเป็นรากฝอย
ใช่ครับ
ฝอยมันเยอะ
เยอะมาก เวลาฝนตก เวลาฝนตกเนี่ยไปไปดูนะสังเกต มันจะไม่ดินจะไม่เฉาะ รากมันจะกั้นไว้หมดเลย นี่คือดีมาก อันนี้แนะนำเลยถ้าใครอือฮึ
ครับผมอันนี้ คือความรู้ดีๆของพี่หนึ่งนะครับ
อ่า
แนะนำว่าถ้าใครที่ทำโคกหนองนาหรือขุดสระนะครับแนะนำให้ปลูกต้นอะไรนะครับ
ต้นทองหลางค่ะ
ครับต้นทองหลางนะครับคือ
สารพัดประโยชน์
สารพัดประโยชน์นะครับคือสรรพคุณคือปรับปรุงดินสร้างออกซิเจนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รากฝอยกันพังนะครับกัน
ใบก็กินได้
ใช่ค่ะ
พัง
ใบที่
ยึดเกาะดินได้ดีนะครับ
ใบที่เขาไปกินกับเมี่ยงไหม
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ
แล้วก็อันเนี้ยเมี่ยงเขาก็สามารถที่กินเมี่ยงได้ด้วยค่ะ
อันนี้คือใบก็สามารถกินได้นะครับ
กินได้ใช่ค่ะ
อันนี้
ใช่ค่ะ
กินกับอะไรจิ้มน้ำพริกประมาณ
ทุกสิ่งอย่างกินกับส้มตำกินกับอ่าเมี่ยงเป็นเมี่ยงคำกินกับอ่าเมี่ยงปลาเผาทุกสิ่งอย่างอ่ากินได้หมด
อ๋อครับ อ๋อ ครับผม
ส่วนมากเขา
นะคะ
ครับผม
กินกับพวกแหนมพวก
ใช่ค่ะ คืออันนี้คือดีมากๆบอกแนะนำเลย คือแบบว่าถ้าใครเพิ่งทำหรือว่า ถามว่าจะปลูกพืชอะไรบำรุงดิน แนะนำตัวนี้เลยค่ะ
ต้นอะไรนะครับ
ทองหลางค่ะ
ทองหลางนะครับ
แค่ชื่อก็มีมงคลแล้วนะคะเขาเป็นเป็นพืชที่มงคลด้วยค่ะ
ใช่ครับคือ
แบบว่าเสริมเสริมดวงเสริมอะไรนี่ด้วย
นี่ต้นต้นต้นสีทอง
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ
ไปใกล้ต้น
ทองหลาง
ชื่อต้นทองหลางนะครับเป็นพืชมงคลนะครับแล้ว
ต้น
ใช่ค่ะ
ก็บำรุงดินแล้วก็ป้องกันการ พังทลายของดินนะครับสำหรับการเซาะของน้ำนะครับถือว่า
ส่วนมากแต่ก่อนเขาจะทำยานะ
ใช่ค่ะ
ยาพวก
หลายประโยชน์มากเลยนะครับแนะนำนะครับที่หนึ่งแนะนำควรปลูกต้นนี้นะครับต้นทองหลางนะครับ
ยา เก่าแก่ก็จะ เป็นสีทอง
ใช่ค่ะ
ประโยชน์เยอะนะครับ
ใช่ ประโยชน์เยอะสุด
เยอะ
สุดเลยตัวนี้คือแนะนำ
นี่นะครับที่หนึ่งแนะนำนะครับต้นทองหลางประโยชน์เยอะมากนะครับ
ค่ะแนะนำ ปุ๋ยยังไม่เท่า ปุ๋ยยังไม่เท่าตัวนี้เลย
อันนี้รับประทาบัว
อันนี้ก็จะเป็นแปลงนาบัวนะครับ
นาบัวก็
นี่นะครับ ที่พี่หนึ่งคือคอนเซปต์ให้ออกแบบแปลง
ค่ะ ก็จะขายค่ะ
นาบัวด้วยนะครับ
เป็นบัวค่ะ
บัวฉับนะครับตัวนี้
บัวไหว้พระค่ะ
อันนี้เราไปดูอุโมงค์มอนเบอรี่
อันนี้ก็มาดูอุโมงค์นะครับอันนี้ก็ถือว่าจุดขายอีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้อุโมงค์ตัวนี้ เป็น อุโมงค์
มอนเบอรี่
มอนเบอรี่
ค่ะ
มอนเบอรี่นะครับ
ที่เขาปั่นทำน้ำเชื่อมน้ำอะไรให้อะไร
ค่ะ
อันนี้มอนเบอรี่ตัวนี้
ครับ
คือออกดอกออกผลผลิตแล้วนะครับ
จ้ะ
ครับออกแล้วมันจะออกช่วงหน้าหนาว
ค่ะ
ออกช่วงหน้าหนาวนะครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
นี่นะครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลย
เย็นสบายมากเลยนะครับนี่เขาเรียกว่าต้นมอนเบอรี่หรือเปล่า
เย็น ใช่ค่ะมอนเบอรี่ค่ะ
อุโมงค์มอนเบอรี่
มอนบลู
มอนเบอรี่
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 ครับแล้วก็ทำเป็นอุโมงค์นะ
นะครับ
จ้ะต้นมอนเบอ
อุโมงค์
แล้วปลูกสองฝั่ง
อันนี้ก็คืออุโมงค์
มอนเบอรี่
มอนเบอรี่นะครับอันนี้ก็สวยงามมากนะครับเข้ามาในอุโมงค์ตัวนี้คือจะ เย็นสบายมากเลยนะครับนี่ครับสบายเนื้อสบายตัวเลยนะครับ
เวลามันออกหมากแล้วเก็บ
เย็นจริงๆ
คือจะออก
ง่ายๆ
มันเย็นจริงๆนะคะเย็น
ออกลูกช่วงหน้า
ช่วง
สบาย
หนาว
หน้าหนาวหน้าหนาว
หน้าหนาวคือเขาก็จะออกลูกนะครับ
ว่าจะหาเก้าอี้มาตั้งไว้เป็นจุดเวลานั่งอ่านหนังสือสบายอยู่ที่นี่เวลาพี่เข้าสวนพี่จะไม่ดูโทรศัพท์เลยนะเวลา
ครับผม
ขนาดข้างนอกก็ร้อนมานี่เย็นนะ
เนาะ ค่ะเย็นเย็นจริงๆพอเข้ามามันเย็นมากเลย
คือจะเย็นสบายมากเลยนะครับ
พี่จะใช้สมาธิอยู่กับสวนถ้าเป็นส่วนใหญ่เวลาพี่กลับมาพี่ก็จะอยู่แบบ
ครับผม
จับนู่นดูนั่นดูนี่
อันนี้ผมก็ยังอิจฉาเลยนะครับคือทำสวนได้สวยมากๆนะครับถือว่าเป็นเจ้าต้นๆที่ทางทีมงานได้มาขุดให้ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณทีมงานนะคะที่ทำให้
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง
เป็นทางทีมงานก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ
ครับผม
ที่ทำให้เกิด อ่าความฝันที่เป็นจริง
ครับผมขอบคุณมากครับผม
<laughs> ก็คือชอบชอบมากกว่าจะกว่าจะกว่าจะถึงวันที่ตัดตัดสินใจนะคะเก็บเงินหลายบาทเหมือนกันนะ
ครับผม ครับ
ก็ตัดสินใจคือเจ้านี้ดีมากค่ะ
ครับขอบคุณพี่หนึ่งมากๆครับผม
เจ้านี้ <laughs> บอกเลยนะคะ เจ้านี้ เจ้านี้ดีมาก
ครับผม นี่นะครับสวยมากเลยนะครับอันนี้ก็เจ้าของกับพี่สมบัตินะครับดูแลดี